สวัสดีครับเกรียงจาก ด็อกเตอร์โม Health Product นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่าย WellisAir ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ เรามาดูกันนะครับว่าเครื่อง WellisAir ตัวนี้มีวิธีการใช้อย่างไรนะครับ
วิธีการใช้ง่ายมากครับ เริ่มจากเรานำกล่องตลับน้ำยาที่แถมมากับเครื่องนะครับ ซึ่งในกล่องจะแถมไส้สีขาวนี้นะครับ เป็นตัวควบคุมปริมาณน้ำยานะครับ หลังจากนั้นทำการเปิดฝาตลับน้ำยาครับ แกะซีลวงกลมสีขาวออก และนำไส้สีขาวใส่ในรูตรงกลางตลับนะครับ ใส่ไส้น้ำยาให้สุด ตรวจสอบแผงชิปและระดับน้ำยาว่าอยู่ในสภาพปกติ หลังจากนั้นใส่ตลับน้ำยาโดยหันด้านชิปเข้ากับตัวเครื่อง ทำการปิดฝาเครื่อง หลังจากนั้นเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่อง เครื่องจะทำการตรวจวัดคุณภาพอากาศประมาณ ห้าถึงสิบ นาที รอจนกระทั่งเครื่องทำงานจนแสดงสถานะอากาศเป็นสีฟ้า ห้องของเราก็ได้รับการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ